สนับสนุนโดย Toyota Vios หูฟัง Denon Exercise Fix
จากสัปดาห์ที่แล้วครับทีมที่1หาไข่ไดโนเสาร์ได้มากกว่าก็มีสิทธิ์ออกตัวก่อน5วินาทีครับทำให้ทีมที่1นั้นส่งจูนออกไปเป็นไม้แรกแล้วก็ไม่ให้เสียเวลานะครับใช้5วินาทีให้เป็นประโยชน์ครับส่วนเอมี่ครับออกตัวทีหลัง5วินาทีแต่ก็ไม่ได้รีบเร่งนะครับ ด้วยรูปร่างครับกลัวตัวเองจะตกน้ำปอบแปม <laughs> จูนก็แตะมือตาลไปแล้วอะดูดิครับ ตาลก็เลยนำริ้วขณะที่ด้านนู้นยังเป็นเอมิอยู่เลยครับเอมิก็พยายามนะครับตะเกียกตะกายนะครับปีนภูเขาหิมะดูครับใช้เวลานานทีเดียวครับกว่าจะมาแตะมือโมโม่ครับ โอ้โหดูครับเรียกว่าห่างไกลกันเลยทีเดียว แล้วตาลครับ ก็อาศัยความว่องไวครับไปแตะมือไม้ที่3คือพาสเตอร์ได้อย่างรวดเร็วทำให้พาสเตอร์นำออกไปครับและทีมนี้ครับก็เข้าไปสู่ลู่กลางแล้วครับจริงๆลู่นี้ต้องแข่งกันทั้ง2ทีมนะครับแต่ดูดิครับพาสเตอร์นี่มาถึงก่อนครับในขณะที่โมโม่ยังไม่แตะมือนิกเลยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรมาชมกันต่อเลยดีกว่าครับ เอาละครับพาสเตอร์ครับโอ้โหเขาเข้าลู่กลางได้แล้วอะดูครับมาจนเอ้าพาสเตอร์ครับ ตกน้ำครับ เสียเวลาไปนิดนึงครับในขณะที่โมโม่ครับกำลังจะแตะมือนิกกำลังจะแตะมือนิกแล้วก็แตะมือนิกครับโอ้โหเกิดพลังเซย่าครับโอ้โหดูครับ ดูครับนิกครับไอ้มนุษย์บ้าพลังต้องยกให้เขาครับดูครับโอ้โหไว้ใจได้เรื่องพลังครับไม่รู้ไปเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนครับดูพาสเตอร์ครับกระดึบกระดึบหารู้ไหมว่าข้างหลังคือนิกครับและดูความไวของนิกครับคุณผู้ชม นี่ครับพาสเตอร์กำลังก้มอยู่ก้มอยู่นิกครับวิ่งข้ามหน้าตาเฉยเลยจะบ้านะเนี่ยไม่ได้กลัวตกน้ำนะครับดูครับโอ้โห ทั้งพลังและทักษะนี่มันว่องไวจริงๆอะพอคนเดียว มาถึงภูเขาหิมะและดูการปีนครับ เรียกว่าแซงเฉยเลยครับพาสเตอร์โอ้โหไปไม่ทันครับเอาอย่าพลาดแล้วกันนะครับโอ้โหแต่ไม้ที่สี่นี่สิครับเอนจอยกับไบค์ครับนิกทำได้ดีแล้วครับมาถึงแตะมือเอนจอยครับโอ้โหเอนจอยออกไปก่อนครับสุดยอดจริงๆครับมาดูตำแหน่งความยากของด่านนี้ครับที่จะต้องไปเจอก็คือนี่ครับเรียกว่าเป็นพีระมิดครับยากจริงๆเอนจอยปีนพีระมิดไปแล้วครับ ในขณะที่พัสเตอร์ยังไม่มาถึงไบค์เลยนะครับเอนจอยปีแล้วครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนำมาได้อะแม่อย่างนี้มันน่าเชียร์นะครับเนี่ยเอนจอยต้องรีบหนีสุดขีดครับ เพราะไม้สุดท้ายของอีกทีมคือไบค์ครับโอ้โหเอนจอยมาได้ดีครับมาได้ดีครับพัสเตอร์ครับเพิ่งมาแตะมือไบค์อีกตรงนี้ครับแต่ไบค์ค่อยๆไปครับแหมเพิ่งเริ่มครับแล้วดูเอนจอยหนีอ้าวเอนจอย ตกน้ำไปซะแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหทรงตัวลำบากและดูไบค์ครับมันมาแทนที่ทันทีเลยครับดูครับโอ้โห ไบค์กระดึบไปแล้วครับกระดึบไปแล้วครับโอ้โหนำไปอ้าวเฮ้ยตกน้ำเหมือนกันครับโอกาสเป็นของเอนจอยแล้วเร็วเร็วเร็วโอ้โหดูครับพลาดเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับใครขึ้นได้ก่อนก็ได้เปรียบแล้วครับอาไบตรงนั้นขึ้นได้นะครับกรรมการครับดูนะครับต้องไปอ้อมอุปกรณ์มาก่อนหรือเปล่าครับ นี่ครับเอนจอยครับชิงความได้เปรียบครับขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็มาถึงตรงที่ที่ตัวเองร่วมเมื่อกี้ไม่ให้ตัวเองพลาดนะครับต้องค่อยๆไปครับไบครับปีนอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วก็ตามมาติดๆครับเรียก ว่าหายใจลดต้นคอของจริงครับนี่ครับหายใจลดต้นคอครับเอาอย่าไปดึงกางเกงคนข้างหน้าเอามีผักครับมีผักนิดนึงครับ กรรมการไหนไปเอามีแงะขาด้วยครับโอ้โห อย่างนี้มันโกงกันชัดๆครับกรรมการมองไม่เห็นครับหลับหูหลับตาหรือยังไงเนี่ยเอนจอยก็พยายามดึงบ้างครับ ไบก็เลยใช้วิธีการคลานแทนครับโอ้โหเอนจอยทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการมองไม่เห็นหรือไงเนี่ยโอ้โหกรรมการปล่อยผ่านครับ ไลแมนไม่ยอมยกธงครับงานนี้สะดวกไบแล้วครับไบเข้าอุโมงค์พองลมไปได้ครับ เอนจอยต้องไปเริ่มใหม่อะน่าสงสารจริงๆอะแล้วดูไบครับ ไปเรื่อยเลยครับโอ้โหเส้นชัยอยู่แค่เอื้อมขอแค่อย่าพลาดจะพลาดไหมจะพลาดไหม จะเชียร์หรือจะแช่งกันช่วยกันครับตอนนี้ครับดูครับเอนจอยต้องไปตั้งหลักไปครับโอ้โหผู้หญิงบอบบางตัวเล็กๆอ่ะจะต้องตกเป็นเหยื่อของไอ้เจ้าไบอ่ะดูครับไบมาดู จะเข้าเส้นชัยแล้วครับ เอนจอยอยู่ไหนมองไม่เห็นเอนจอยครับโอ้โห ดูสิครับ ปล่อยให้ผู้หญิงร่างบอบบางตัวเล็กๆต้องตามหลังโอ้ไบไม่เข้าเส้นชัยครับดูครับนี่ครับ นั่งรอซะงั้นครับเหมือนเย้ยหยันครับเอาเอนจอย อาจจะเป็นโอกาสของเอนจอยก็ได้นะครับดูครับเอนจอยก็ยังมีความหวังครับ พยายามครับกระดึบเข้าไปกระดึบเข้าไป โอ้โห แม้จะหวังลมๆแรงๆแต่เอนจอยก็ใช้พลังทั้งหมดครับ ไต่มาครับโอ้โหดูไบครับเท้าคางรอซะงั้นแม่หน้าหมั่นไส้จริงๆอิตาลีเอาละครับมาแล้วครับ เอนจอยครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับไล่ตามไบให้ทันครับไบเห็นท่าไม่ดีครับยืนดีกว่าโอ้โหแต่เส้นชัยมันอยู่ใกล้เหลือเกินครับ แม่ไบร์ทบอกว่าเร็วๆรอนานแล้วครับนี่ครับเอนจอยก็พยายามครับไม่คลาแล้วครับ ใช้การเดินครับแล้ววิ่งเข้าไปครับไบร์ทครับ จะทำยังไงครับดูครับอีกนิดเดียวครับห่างกันนิดเดียวครับ เอนจอยพยายามครับไม่ต้องข้ามแล้วครับไอ้ลูกกลมๆเนี่ยมาอยู่ข้างๆได้เลยครับเอางานนี้จะมีหมูหกหรือเปล่าครับดูครับไบร์ทครับแหมไบร์ทครับเราเอาแล้วครับมาใกล้บ้างโอ้โหแต่ดูดิครับ แหมไบร์ทครับ ใช้โอกาสวิ่งเข้าเส้นชัยพลาดยากครับงานนี้โอ้โห แหมเอนจอยสู้เต็มที่แล้วอ่ะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย และทีมที่ชนะได้แก่ทีมที่1จูนตามพาสเตอร์แล้วก็ไบเดนเองครับ